สวัสดีครับ ผมทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นผู้แถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันต้อนรับปีงบประมาณใหม่นะครับ คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยวันนี้นะครับในส่วนของสถานการณ์ของโรค Covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังอยู่ในระดับที่ ทรงตัวอยู่นะครับ ก็ยัง มากกว่า ห้าสิบ แล้วก็ต่ำกว่า หนึ่งร้อย อยู่จำนวนมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม รายนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้นิดหน่อยนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในจังหวัดอยู่นะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ แปดพันหกร้อยแปดสิบเก้า รายด้วยกัน ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อยู่ระหว่างการคัดแยกอาการอยู่ สิบสอง รายนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดร้อยหกสิบหก ราย แยกเป็นโรงพยาบาลสนาม สามร้อยหกสิบ ราย โรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจที่แม่ตื่นและก็สบโขงนะครับอำเภออมก๋อย สามสิบแปด ราย โรงพยาบาลรัฐ หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย โรงพยาบาลเอกชน สองร้อยแปดสิบสาม ราย แล้วก็โรงพยาบาลต่างจังหวัด ห้า รายด้วยกันนะครับ ถ้าแยกตามอาการก็พบว่าเป็นกลุ่มสีเขียว หกร้อยห้าสิบหก ราย สีเหลือง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย สีส้มและสีแดงจำนวนมากขึ้นนะครับ สีส้ม สี่สิบ ราย แล้วก็สีแดง เจ็ด รายด้วยกัน วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยอดสะสมยังอยู่ที่ สี่สิบ รายเท่าเดิมนะครับ ส่วนการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้สัมผัส เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับ พบผู้มีผลบวก เจ็ดสิบสอง รายด้วยกัน คิดเป็นร้อยละ สองจุดเก้าหนึ่ง โดยมีอีกหนึ่งรายที่มีผลบวกเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อก็พบว่าการติดเชื้อจากการสัมผัสในสถานที่ทำงานก็กลับเพิ่มสูงขึ้นอีกแล้วนะครับ เป็นเส้นสีส้มนะครับ จะเห็นว่าเส้นสีส้มพุ่งสูงชันขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าการติดเชื้อในสถานประกอบการต่างๆเพิ่มขึ้นจากในคลัสเตอร์ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆนี่ก็มีแนวโน้มลดลงอย่างชัดเจน ทำให้ภาพรวมนะครับ การติดเชื้อจากการสัมผัสในพื้นที่ระบาดในต่างจังหวัดนะครับ ลดลงมาอยู่ที่ ร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้า ด้วยกัน การสัมผัสในครอบครัวอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสอง การสัมผัสในชุมชนอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แล้วก็สัมผัสในที่ทำงานอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบจุดแปด ในส่วนของการตรวจหาเชื้อนะครับ ในกลุ่มอาชีพเสี่ยงนะครับ วันนี้ก็ไม่มีรายงานเข้ามานะครับ ส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ด่านสนามบินนะครับ สถานีรถไฟ ขนส่งอาเขตรถยนต์ส่วนตัวที่ด่านดอนจันทร์ รถบรรทุกที่ด่านสารภีดอยเต่าแล้วก็ฮอดนะครับเมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสามรายพบผู้มีผลบวกสองรายนะครับก็มาจากสถานีขนส่งอาเขตหนึ่งรายแล้วก็สถานีรถไฟหนึ่งราย ส่วนการลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกของทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ที่ จุดตรวจเฉพาะกิจนะครับศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายนะครับ ก็ ในส่วนของ ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการนะครับก็ตรวจไปยี่สิบห้ารายนะครับก็ผลเป็นลบนะครับส่วน ในกลุ่มของ Alternative Local Quarantine นะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเดิมจาก ซี เอ็ม Frozen Food นะครับตรวจทั้งหมดแปดสิบเจ็ดรายพบผู้มีผลบวกเจ็ดรายด้วยกันนะครับส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ตรวจ Antigen Test Kit ในชุมชน จำนวน ยี่สิบเก้า รายนะครับพบผู้มีผลลบทั้งหมดนะครับไปดูที่รายละเอียดของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับทั้งเจ็ดสิบสามรายก็จะเป็นห้าสิบห้ารายนะครับที่มีการติดเชื้อในจังหวัดของเราก็ไม่ว่า จะมาจากคลัสเตอร์นะครับที่พบจำนวนเยอะๆก็อย่างเช่นคลัสเตอร์ของบริษัทขายตรง Strong System Plus นะครับก็พบผู้มีผลบวกถึงสิบสองรายด้วยกันสนามหญ้าเทียมนะครับ All Star Arena ช้างม้อยพบผู้มีผลบวกเพิ่มเจ็ดรายนะครับนอกนั้นก็จะมีคลัสเตอร์ของหมูกระทะฟ้าใสและบริษัทขนใจขนสมใจขนส่งนะครับขออภัยนะครับ มีโชคพลาซ่าและก็ครอบครัวนะครับร้านเย็นตาโฟป้าฟักสันกำแพงนะครับแล้วก็ร้านเหวงโฮมคุกกิ้งคาเฟ่นะครับอันนี้ก็เป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อประกาศวันนี้นะครับว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่วันนี้บวกเพิ่มสี่รายนะครับร้านเซียงฮงเครื่องครัวนะครับบวกเพิ่มห้ารายนอกนั้นก็จะเป็นการติดเชื้อในครอบครัวหลายครอบครัวด้วยกันแล้วก็สัมผัสผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้ห้ารายอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกห้ารายนะครับส่วนในระบบ Bubble and Seal ของบริษัท ซี เอ็ม Frozen Food นะครับก็ใกล้จะปิด ในการดำเนินงานแล้วนะครับก็ยังพบผู้มีผลบวกนะครับ จำนวนสิบหกรายด้วยกันทั้งหมดอยู่ระหว่างการกักตัวไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มนะครับแล้วผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่แล้วมีผลบวกก็จำนวนทั้งหมดสองรายนะครับก็มาจากนครสวรรค์หนึ่งรายนะครับแล้วก็อยุธยาหนึ่งรายครับ ไปดูรายละเอียดของคลัสเตอร์นะครับวันนี้มีประกาศคลัสเตอร์ใหม่หนึ่งคลัสเตอร์ก็คือคลัสเตอร์ของ ร้านเหวงโฮม คุกกิ้งคาเฟ่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ติดตามกันต่อไปนะครับไปที่คลัสเตอร์เดิมนะครับบริษัทขายตรง Strong System Plus นะครับอำเภอเมือง วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสิบสองรายทำให้ยอดรวมอยู่ที่ทั้งหมดแปดสิบรายนะครับของคลัสเตอร์นี้ โดยผู้ติดเชื้อในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในอำเภอแม่อายนะครับซึ่งเป็นพนักงานของอบต.ท่าตอนนะครับแล้วก็เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านนะครับของพนักงานและก็คุณครูที่โรงเรียนบ้านแม่ห้างนะครับซึ่งเป็นลูกค้าของบริษัทขายตรงที่ไปสาธิตการขายหวีนวดศีรษะนะครับซึ่งจะต้องมีการทดลองนวดนะครับบริเวณหัวนะครับก็จะทำอาจจะทำให้เกิดการ ใกล้ชิดกันแล้วก็มีการปนเปื้อนแพร่กระจายโรคได้นะครับก็ในส่วนของคณะกรรมการก็จะขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ขอทางทีมงานเปลี่ยนไปที่ประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับก็ขอประกาศนะครับให้ผู้ที่สัมผัสกับพนักงานขายหวีอเนกประสงค์นะครับของบริษัท Strong System Plus นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะครับให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดโดยด่วนนะครับพร้อมกักตัวสิบสี่วันเพราะว่าถือมีความเสี่ยงนะครับลักษณะของหวีที่ บริษัทได้ไปสาธิตก็ตามในภาพนะครับอันนี้ก็ขอให้เข้ารับการตรวจได้เลยนะครับไปที่คลัสเตอร์ต่อไปนะครับสนามหญ้าฟุตบอลเทียม ออสตาอารีนาตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเจ็ดรายก็ทำให้ยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่สามสิบห้ารายผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ยังเป็นผู้ชมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลดังกล่าวแล้วก็ ผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ชมและก็นักฟุตบอลนะครับนอกนั้นก็จะเป็นผู้สัมผัสในชุมชนกับนักฟุตบอลนะครับพบจากการติดตามกลุ่มผู้สัมผัสเข้ามารับการตรวจนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทำไมถึงต้องมีการประกาศไม่ให้มีการแข่งขันกีฬานะครับเนื่องจากว่าการแข่งขันกีฬาอาจจะต้องมีการตะโกนนะครับเชียร์ต่างๆแล้วก็ในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาอาจจะไม่ไม่ได้สวมหน้ากากนะครับก็จะทำให้เกิดการ สัมผัสโรคได้ง่ายขึ้นนะครับต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของร้านหมูกระทะฟ้าใสและก็น้ำดื่มบิ๊กเบลนะครับวันนี้ก็มีการกระจายไปสู่ บริษัทขนส่ง เอส บี สมใจขนส่งแล้วนะครับเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อ ในบริษัทนะครับสองรายด้วยกันวันนี้พบเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับทำให้ยอดรวมของทั้งหมดอยู่ที่ยี่สิบเก้ารายโดย ซี เอ็ม แปดเจ็ดหนึ่งสาม เป็นพนักงานของบริษัท เอส บี สมใจขนส่งสาขาเชียงใหม่ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับร้านฟ้าใสหมูกระทะนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างการค้นหาผู้สัมผัสเพิ่มเติมต่อนะครับ ต่อไปครับเป็นคลัสเตอร์ของพนักงานทำความสะอาดมีโชคพลาซ่าและก็ครอบครัวนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสามรายนะครับทำให้ยอดรวมอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดรายด้วยกัน โดยทั้งสามรายเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้าน กับพนักงานทำความสะอาดนะครับพบระหว่างการกักตัวแล้วก็มีการติดตามผู้สัมผัสเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกคลัสเตอร์หนึ่งส่วนอีกคลัสเตอร์หนึ่งนะครับที่ประกาศไปเมื่อวานนี้ก็เป็นคลัสเตอร์ของร้านเย็นตาโฟป้าฟักนะครับตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสองรายรวมผู้ติดเชื้อทั้งหมดสิบแปดรายด้วยกันโดย ซี เอ็ม แปดเจ็ดสี่หก และก็แปดเจ็ด สี่เจ็ด นะครับเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับลูกค้าร้านเย็นตาโฟนะครับที่รายงานไปเมื่อวานนี้นะครับ ตรวจพบจากการค้นหากลุ่มเสี่ยงสูงและก็เสี่ยงต่ำเพิ่มเติมนะครับต่อไปเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับที่คณะกรรมการประกาศเป็นคลัสเตอร์ในวันนี้ก็คือคลัสเตอร์ของร้านเหวงโฮมคุกกิ้งคาเฟ่ช้างม้อยนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสี่รายเป็นผู้ติดรวมผู้ติดเชื้อทั้งหมดสิบสามรายด้วยกันนะครับโดยวันนี้ ซี เอ็ม แปดเจ็ดหกสี่ นะครับเป็นนักเรียนชั้นป หกทับสอง โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยานะครับและอีกสามรายเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านพบระหว่างการค้นหากลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำนะครับโดย ซี เอ็ม แปดเจ็ดหกสี่ ก็ติดต่อจากเพื่อนนะครับร่วมชั้นเรียนนะครับที่เป็นลูกของพนักงานร้านเหวงโฮมนะครับอันนี้ก็ในส่วนของโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาก็ได้ประกาศปิด การให้บริการการเรียนการสอนไปตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับนี่ก็เป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่พบในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับในส่วนของคลัสเตอร์ใหญ่ๆก็คือที่บ้านหนองเต่าปิงโค้งเชียงดาวแล้วก็ ตำบลสบโขงตำบลนาเกียนอมก๋อยนะครับก็ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของ ซี เอ็ม Frozen Food นะครับก็เป็นการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสิบหกรายก็ยังคงเป็นกลุ่มเสี่ยงเดิมที่พบระหว่างการกักตัวก็ไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มนะครับก็ถือว่าการควบคุม โรคในคลัสเตอร์ใหญ่ๆสามคลัสเตอร์นี้ก็อยู่ในระดับที่ ทำได้ดีนะครับแล้วก็ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับซึ่งจากการระบาดของโรค Covid สิบเก้า ในวันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าการกลับมาระบาดอีกครั้งในการสัมผัสในสถานที่ทำงานนะครับโดยมีปัจจัยหลักก็คือผู้ที่ ไปสัมผัสผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้หรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงมาแต่ว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีความเสี่ยงจึงไม่เคร่งครัดในการกักตัวทำให้เชื้อโรคนะครับสามารถแพร่กระจายไปสู่เพื่อนร่วมงานและก็รวมถึงคนในครอบครัวได้นะครับนอกจากนี้การระบาดก็ยังเป็นการติดเชื้อในกลุ่มผู้ที่ยังรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลหรือว่ารับประทานอาหารร่วมกันเพราะนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือในการงดทำกิจกรรมการรวมกลุ่มต่างๆที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรค โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับไปกันที่ข้อมูลของการฉีดวัคซีนโรค Covid สิบเก้า กัน หน่อยนะครับวันนี้จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า รายคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ของประชากรเป้าหมายที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือ หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงกลุ่มผู้สูงอายุนะครับขณะนี้ฉีดไปแล้วร้อยละ ห้าสิบสองจุด สามเก้า นะครับ กลุ่มผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังก็ฉีดไปแล้วมากทีเดียวนะครับ ร้อยละ หกสิบหกจุดห้าห้า แล้วก็ประชาชนทั่วไปอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีก็ฉีดไปแล้วร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่หนึ่ง นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับการสนับสนุนวัคซีนเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเร่งระดมฉีดในกลุ่มประชาชนทั่วไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ ที่จะทำให้เกิดความรุนแรงของโรคอาการที่ติดเชื้อโรค Covid-19 แล้วก็เสียชีวิตได้ก็คือกลุ่ม หกศูนย์แปด ก็ยังต้องมีการระดมกันฉีดวัคซีนอยู่นะครับในช่วงนี้ก็จะมีการ ผ่อนคลายนะครับ ให้มีการฉีดในกลุ่มประชาชนทั่วไปมากขึ้น เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้จองคิวในการฉีดไว้นะครับ ก็ขอให้เข้าไปจองคิวที่เว็บกำแพงเวียงได้นะครับ ส่วนแคมเปญที่ยังคงอยู่แล้วก็ขยายระยะเวลาออกไปนะครับ ก็คือแคมเปญของการฉีดวัคซีนในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะครับก็จะแถมสำหรับผู้ที่พาหญิงตั้งครรภ์ไปฉีดนะครับ อีกหนึ่งรายด้วยกันนะครับ ก็เป็น หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ขยายเวลาไปจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนแคมเปญคนอ้วนนะครับ ที่สามารถ walk in เข้าไปฉีดได้ทุกหน่วยฉีดนะครับ ก็ขยายเวลาออกไปจนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ส่วนวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กนักเรียนอายุ สิบสอง ปีนะครับอยู่ระหว่างการเตรียมดำเนินการนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านติดตามข้อมูลก่อน ในขณะนี้ยังเป็นการฉีดให้กับเด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอยู่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็น ในเฟสต่อไปนะครับ ก็ขอให้ติดตาม ซึ่งทางคณะกรรมการควบคุม บริหารจัดการวัคซีนก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของแคมเปญอื่นๆนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าประการใดก็จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้การประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ไม่มีมติหรือว่าข้อสั่งการต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นการประชุมนะครับ เพื่อหารือการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการต้อนรับท่านประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ท่านใหม่ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ในส่วนตรงนั้นนะครับ ส่วน มติหรือว่าข้อสั่งการต่างๆ ถ้ามีการประชุมแล้วก็มีเพิ่มเติมก็จะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมการแถลงข่าวสถานการณ์โรค Covid-19 ของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ประจำวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ